สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าออก็มาอยู่ที่อำเภอตากฟ้านะคะ จังหวัด นครสวรรค์ค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการตากฟ้านะคะค่ะ เมื่อวานป้าออเดินทางมาส่ง ลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์ดรจันชาได้ขึ้นเป็นผอ.ณวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ ป้าออก็ค้างหนึ่งคืนค่ะ ตอนเช้าป้าออก็มาเดินออกกำลังกายค่ะ ก็ทักทายกันนิดนึงนะคะค่ะ เราก็ดูนี่คือ หน้าถนนข้างหน้านะคะ ถนนข้างหน้าของวิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการตากฟ้านะคะป้าออก็บันทึกภาพเป็นระยะระยะนะคะ เดี๋ยวป้าออก็จะพาชมตลาดเดินเล่นกันนะคะค่ะณที่แห่งนี้ครั้งแรกนะคะที่ป้าออมาค่ะ ที่อำเภอตากฟ้านะคะเมื่อเช้าก็สนามกีฬาเขาใหญ่มากค่ะ มีประชาชนมาออกกำลังกายกันเยอะเลยนะคะประเดี๋ยวก็จะเดินชมไปตลาดด้วยกันนะคะค่ะ ส่วนอันนี้ฝั่งตรงข้ามนะคะ ฝั่งตรงข้ามกับ วิทยาลัยเทคโนโลยีตากฟ้านะคะ ก็เป็น โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์นะคะ เป็นโรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์นะคะ ก็สังกัดสำนักงานคณะกรรมการขั้นพื้นฐานนะคะค่ะ อยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะ ถือว่าจุดนี้เป็นจุดการศึกษานะคะ แหล่งของการศึกษาค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนู้นก็จะไปที่วงเวียนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะคะ ป้าออก็มาดูวิถีชีวิตยามเช้าของอำเภอตากฟ้านะคะ วิถีชีวิตยามเช้าตอนนี้ก็ เวลาก็6 โมงกว่าหน่อยๆนะคะ ก็ยัง ถนนที่เราจะไปเจอข้างหน้านะคะ ก็เป็นถนนหมายเลข1นะคะ หมายเลข1ที่จะขึ้นเหนือนะคะ ค่ะ ตอนนี้ป้าออก็อยู่ที่วงเวียนแยกตลาด ตากฟ้านะคะ ขณะนี้เวลา 6:17 น.นะคะค่ะ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 นะคะ สวัสดีอรุณเบิกฟ้าสำหรับวันนี้นะคะ สวยงามค่ะ จุดนี้ก็เป็นจุดแยกนะคะ ของเส้นหมายเลข1นะคะ นี้รอบๆแยกตลาดตากฟ้านะคะค่ะ อากาศสดใส พระอาทิตย์กำลัง ทอแสงสีทองนะคะ สีทองมาแล้วก็เบิกฟ้ารับอรุณวันใหม่กันนะคะ วันที่ 10 พฤศจิกายนค่ะ ตอนนี้รถก็กำลังติดไฟแดงนะคะป้าออก็บันทึกความน่ารักของอำเภอตากฟ้าณจุดนี้ไว้ให้นะคะ 6:17 18 นาทีแล้วนะคะ ค่ะ ส่วนจุดนี้ที่ใกล้ๆกับหอนาฬิกาอำเภอตากฟ้าก็คือธนาคารกรุงไทยค่ะ ดูฝั่งกันโน้น เดี๋ยวเราไปหาอะไรร้อนๆกินกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ วงเวียนนะคะ วงเวียน ก็มีชาวบ้านนะคะ ก็มาขาย <laughs> กระเป๋ากันแต่เช้าเลย นี่ของที่นี่เหรอคะ
พัทลุงค่ะ
อ๋อ ของพัทลุงอ๋อ
กระจูด
ของพัทลุงประจูดอ๋อ มาไกลจ้ะ อันนี้คือสินค้าจากใต้ค่ะ จากพัทลุงมาโชว์ที่ตากน้า
กระจูด กระจูดย่าลิเภา
ค่ะกระจูด กระจูดค่ะ กระจูดของพัทลุงดังค่ะ กระจูด พวกเครื่องสาร ขอชมหน่อยนะคะ ค่ะ สวยค่ะ อันนี้ก็น่ารักนี่ใบเท่าไหร่คะแบบเนี้ย
อันนี้59ค่ะ อันนี้ย่าลิเภาค่ะ
อ๋ออ๋อย่านนิเภาค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวยจัง
กระเป๋าตังค์ก็ย่าลิเภา
อ๋อย่านนิเภาโอ้ฝีมือเยอะ
ดูก่อน
ค่ะ กระเป๋าจาก
นี่มาใหม่
พัทลุงค่ะ เป็นพวก
สนใจ
ถักสานกระจูดบ้าง ย่านนิเภาบ้างนะคะ
อ๋อไม่ขาย
เดี๋ยวดูราคาต้องดูราคา นี่ราคานี้ สวยจังเลย นี่ก็ 370สวยมาก สวยๆทั้งนั้นเลย
จะเข้า จะเข้ามาใหม่
เอาเลยค่ะ
เกือบทุกวัน
มาตลาดเช้ากันแม่ค้าเพิ่งมากันค่ะ อันนี้กล้วย ไข่กล้วยค่ะ อันนี้ก็ข้าวโพดต้ม ถุงเท่าไหร่คะ อ๋อ 20 บาท เดี๋ยวเอาสักถุง ร้อนๆเลยนะ ร้อนๆโถ อ่อนๆ เอาแม่ค้าเลือกให้ถุงหนึ่งอ่อนๆหน่อย เอานิ่มๆถุงนึงค่ะ โอเคได้ค่ะ นิ่มๆ ดูเดี๋ยวโชว์หน่อย สวยมากเลยค่ะ ถุงละ20 บาท น่าจะอร่อยนะคะ ป้าออซื้อ1ถุงค่ะ เคยมาค่ะ ค่ะ ตรงนี้หน้าตรงกันข้ามกับหอนาฬิกาวงเวียนนะคะ ก็เป็นที่ทำการ ที่ทำการนิคมสร้างตนเองตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ค่ะอีกมุมหนึ่งนะคะอีกมุมหนึ่ง ป้าออก็ เดินข้ามถนนค่ะป้าออก็เดินข้ามถนนติดไฟแดงค่ะติดไฟแดง ค่ะเมื่อกี้ป้าอออยู่มุมโน้นนะคะป้อมตำรวจ นะคะเราก็ มาเอามุมนี้บ้าง นะคะนี่คือมุมหนึ่งของสี่แยกตลาดตากฟ้านะคะ พอดีที่ตลาดแม่ค้าเพิ่งมาค่ะของยังไม่มากนะคะป้าออก็ได้ข้าวโพดต้มนะคะ มา1ถุงค่ะ20 บาทถูกมากค่ะ20 บาท5ฝักนะคะ แต่ถ้าแถวแถวบ้านเรานะค่ะถนนเส้นนี้ก็ไปนครสวรรค์นะคะไปนครสวรรค์อีก68 กิโลนะคะและก็อำเภอท่าตะโก35 กิโลค่ะ อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศอีกมุมหนึ่งค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะที่อำเภอตากฟ้าค่ะ หน้าโรงเรียน รังสรรค์วิทยานะคะ ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ค่ะข้างหน้าป้าออเห็นพระเดินบิณฑบาตนะคะแต่เราไม่มีข้าว ค่ะ เราไม่มีข้าวของ ใส่เลยใส่เลยค่ะ นิมนต์ค่ะนิมนต์ ค่ะพอดีมีข้าวโพดมานะคะมีข้าวโพดมา1ถุงนะคะ ก็คงจะใส่บาตรแล้วล่ะค่ะ ค่ะอยากจะใส่บาตรค่ะพระกำลังข้ามถนน พระเยอะค่ะพระบวชใหม่แน่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็อนุโมทนาสาธุด้วย ค่ะ พระใส่บาตร สาธุสาธุสาธุค่ะ ได้ใส่บาตรแล้ว โมทนาสาธุด้วยนะคะ <laughs> โชคดีโชคดีค่ะโชคดีวันนี้ได้ทันพระเห็นพระก็ได้ข้าวโพดมาถุงหนึ่งก็ ใส่บาตรตอนเช้าแล้วนะคะค่ะ ค่ะนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งของอำเภอตากฟ้าค่ะ ก็เป็นส่วนราชการนะคะ ก็เป็นส่วนราชการค่ะ แต่เป็นส่วนราชการอะไรเนี่ยป้าออต้องดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆว่าคืออะไร อ๋อนะคะ เป็นสำนักงาน เทศบาลตำบลตากฟ้าค่ะ ค่ะ เป็นเทศบาลตำบลตากฟ้านะคะสำนักงานเทศกาลตำบลตากฟ้า แสงกำลังสวยเลยค่ะ แสงกำลังสวยมากค่ะ โอ้สดใสสดใสค่ะ แล้วก็มีพระเอกนะคะ มีพระเอกยืนอยู่ด้วยยืนคอยอยู่นะคะ สวยมากนะคะสำนักงานเทศบาลตำบลตากฟ้านะคะเทศบาลตำบลตากฟ้าค่ะป้าออก็มาถึงที่พักนะคะ นี่คือที่พักของป้าออพักคืนวันที่9นะคะพักคืนวันที่9บ้านพร้อมสุขนะคะ ก็เป็นบ้านน้อยๆน่ารักน่ารักเดี๋ยวเราก็ชมกันนะคะค่ะ จะประชาสัมพันธ์ให้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะจะประชาสัมพันธ์บ้านให้ <laughs> เมื่อคืนพักที่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะช่วยประชาสัมพันธ์ว่าน่าอยู่มากเลยค่ะ นี่คือบ้านพร้อมสุขนะคะ ค่ะ นั้นคุณพี่สวัสดีค่ะ ค่ะ ไปเดินมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะช่วยประชาสัมพันธ์บ้านพร้อมสุขให้ค่ะ <laughs> ค่ะ เจ้าของบ้านน่ารักมากค่ะ บ้านพร้อมสุขนะคะ อยู่หลังสำนักงานตำบลเทศกาลตำบลตากฟ้าค่ะ นี่คือบ้านหลังน้อยนะคะ น่ารักค่ะ มีอยู่4หลังนะคะป้าออก็พักหลัง2กับหลัง3นะคะ หากใครชอบสีอะไรก็จองได้นะคะ จองได้ค่ะ จองได้ค่ะ <laughs> จองได้นะคะ อยู่ที่อำเภอตากฟ้านะคะ หลังสำนักงานเทศกาลตำบลตากฟ้าค่ะ ค่ะป้าออก็ให้ดูรอบๆนะคะ รอบๆสำนักงานเทศกาลตำบลตากฟ้าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะค่ะก็สวยบรรยากาศดีบรรยากาศดีค่ะ ส่วนมุมนี้ก็เป็นดับเพลิงค่ะ เป็นดับเพลิงนะคะ เป็นดับเพลิง ส่วนมุมนี้ก็เป็นพระพุทธรูปค่ะ นี่คือสำนักงานเทศบาลตำบลตากฟ้านะคะ ค่ะตอนนี้ป้าออก็มาใกล้ที่พักนะคะค่ะ ที่พักอยู่ใกล้กับสำนักงานเทศบาลตำบลตากฟ้านะคะค่ะ ส่วนคนข้างหลังก็เป็นเพื่อนป้าออที่ไปด้วยกันทุกคนทุกแห่งนะคะ <laughs> เขาได้ทักทายแล้วเขาก็ไปค่ะ ค่ะป้าออก็ให้ชมบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะค่ะที่อำเภอตากฟ้าค่ะป้าออมาออกกำลังกาย แล้วก็เดินชมตลาดเมื่อกี้เขาก็พาให้ชมกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าตลาดยังไม่เริ่มแม่ค้าพอเริ่มมาแต่ป้าออไปถึงก่อนแม่ค้านะคะสำหรับวันนี้ป้าออก็นำชมอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็บ๊ายบายเราเจอกันใหม่นะคะ ไปไหนป้าออก็จะพาเพลินเพลินไปทุกที่นะคะ ติดตามป้าออช่อง YouTube นะคะป้าออพาเพลินเพลินนะคะค่ะสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะปิ้วป้าออค่ะ